เคล็ดลับ ความสำเร็จ อยากมีเงินต้องทำงานจึงผ่านพบ อยากเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษา อยากมีความรักต้องใฝ่ใฝ่เวียนไปมา อยากได้หน้าเสนอหน้าอาสาคน อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้สำเร็จต้องมีจิต ใกล้ชิดคนที่ประสบความสำเร็จ เคล็ดลับของความสำเร็จก็คืออยู่ใกล้คนสำเร็จ ทำแบบคนสำเร็จ คิดแบบคนสำเร็จ และต้องอยู่ติดกับคนที่ประสบความสำเร็จด้วยและที่สำคัญ อย่าลืมโฟกัสตัวเอง ให้เก่งแบบคนสำเร็จ ถ้าอยากจะเป็นคนเก่ง คนดีมีความสุข คนดังคนปัง ต้องเอาตัวเองอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ประสบความสำเร็จ คลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจใส่คอมเมนต์ repost กดติดตามช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ